ต้องขับช้าๆเหรอ
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงาแสงไฟสลัวเงาดำ
พี่ไลฟ์นานหรือยัง
ใจ
นานแล้วครับผมนานแล้ว
ว่ามันมีอะไรแฝ
อ๋อสังเกตตามยอดเขา
ง
ตามยอดเขาเหรอ
เจออะไรแปลก
เอ้ยนี่ไงเจอแล้วใครมานอนตรงนี้วะเนี่ย เอ้ยมีคน มีใครไม่รู้มานอนข้างถนนน่ะ อ๋อช้างอ๋อเนี่ยเหรอเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ช้างแล้วอันนี้ใครไม่รู้เนี่ย อุ้ย <laughs> ชนแรงซะด้วย โอเคได้แล้วสองละเอ้า เฮ้ยอย่าชนบ่อยดิเฮ้ย เออ รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าอยู่อ่ะชนอะไรนักหนารถจะพัง อ๋อตามเหรอปล่อยปล่อยมันตาม โอเคทีนี้เราก็ได้ได้ละเจอ เจอละก็คืออยู่ทางอ้าวเจอแปลกๆก็มาซ้ายเอ้ยอย่าขวางดิเฮ้ย เฮ้ยจะขวางทำไมเนี่ยเฮ้ย เออรู้แล้วว่ามาน่ะ โอ้ย จะขึ้นก็ขึ้นจะลงก็ลง ไม่ส่องแล้วช่างมันมันรู้แล้วว่ามา โอเคตีสองแล้ว เออแค่ให้รู้ว่ามาก็พอแล้วจะเคาะอะไรนักหนาเดี๋ยวรถมันจะพัง เออจะซ้อนดีๆก็ซ้อนก็ข้างหลังรถก็เกาะได้ เคาะอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวรถก็จะพังเอ้ยเจอเจออะไรแปลกๆว่ะเหมือนเจอแปลกๆเหมือนเจออะไรแปลกไม่รู้ด้านขวาตะกี้มีป้ายอะไรไม่รู้ ใช่มันมันมันขยับเมาส์ได้แต่ผมไม่ขยับไง ผมรู้อยู่แล้วอ่ะเกมเกมแนว horror มันอย่างนี้แหละ ตะกี้เหมือนเจออะไรแปลกๆนะผมเห็นละ เห็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยป้ายป้ายที่มันไม่คุ้นอ่ะ ก็เจอแปลกก็ให้มาซ้ายถูกไหมโอเค ไปซ้ายนะ เนี่ยป่ะมีป้ายป่ะ มีป้ายอะไรไม่รู้ไปยืนข้างถนน เนี่ยเลี้ยวซ้ายชัวร์ ขับเร็วเกิน เอ้า ก็ต้องรีบดิ รีบกลับบ้านดิ อ๋อ เออ นั่นแหละ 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 ไอคนนั่นแหละ มันไปยืนข้างถนนไง แสดงว่ามีอะไรแปลกๆ อ่า มีแปลกก็เลี้ยวซ้าย ใช่ไหม เราต้องรีบกลับบ้านดิ ดึกแล้ว เจอไหมแปลกๆ อ่า เห็นว่าจริงด้วย อ่า เจอแปลกแสดงว่ามาถูกทาง อ่า ตีสาม อ่า ดูก่อนว่ารอบนี้มีอะไรแปลกอีกไหม จะลองเหตุการณ์เลยเหรอ ปกติผมไม่ค่อยอันนี้นะ ปกติผมไม่ค่อยอินอยู่ละกับเกมพวกแนว horror อะ ผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเป็นยังไงบ้างอะ เล่นเกมแนว horror อะ ผมไม่ค่อยอินกับมันอยู่ละ แต่รอบนี้มีอะไรแปลกว่ารอบเนี้ย ไหนดูดิ มีอะไรแปลกๆเปล่า แม่งบรรยากาศมันเงียบเว้ย ต้องมีอะไรแปลกๆหน่อยสิ จะได้กลับบ้านได้เนี่ย อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย ขับรถชมบรรยากาศซะหน่อย โอ้ให้ตายเถอะ เนี่ยมันก็แบบว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือว่ามันจะซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า นั่นแน่ นั่นแน่ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เฮ้ย อย่าขวาง โอ้ แล้วมา อะไรเนี่ย คนเขาจะกลับบ้าน โอ้โห มาเดินอะไรดื่นๆ เออ ก้านกล้วย อย่างนี้แหละ แปลก แปลกชัวร์ อย่างเงี้ย แปลกชัวร์ ซ้ายเลย เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ อันนี้แปลก อันนี้แปลก มีอะไรแปลกก็ชิด ชิดซ้ายไว้ โอเค เดี๋ยวว่าเล่น เดี๋ยวว่าเล่น เล่นเป็น เดี๋ยวว่าเล่นเป็นละ เอ้ย ใครเนี่ย เอ้ย อย่าบังดิ เอ้ย อย่ามา โอ้โห แล้วชนแรงด้วย โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆดิ เฮ้ย รถจะพัง เฮ้ย เอาแล้วรถ รถเป็นไรวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว รถเป็นไรอ่ะ เดี๋ยว เอา แล้วรถ รถเป็นไรอ่ะ รถอ่ะ เอา โอ้โห โอ้ แล้วช้าง ช้างมาไงเนี่ย แล้วเจ้าของช้างอยู่ไหนเนี่ย อ่า ตีสี่ ใกล้ละ ใกล้ ใกล้สว่างละ ใกล้ได้กลับบ้านละ ไหนดูดิว่ารอบนี้มีอะไรปกติอีกไหม เออมันต้องมีอะไรที่ไม่ปกติสิ จะได้กลับบ้าน เคยไปไหนบ้างอ่ะ โอ้ ปกติก็อยู่แต่บ้านอะดิประเด็นอะ ไม่ได้ไปไหนหรอก ไหนรอบนี้มีอะไรผิดปกติป่ะ อ๋อ ช้างป่าเหรอ เออ ช้างป่ามันไม่มีใครเฝ้านี่หว่า เป็นช้างเพ่นพ่าน เฮ้ย มี มีของแปลก มีคน มีคน เจอคน เจอคน รอบนี้เจอคน เช็คไฟ เช็คไฟรถด้วยนะ เช็คทำไมอ่ะ เฮ้ย เสียงดนตรีมัน เสียงดนตรีมันคึกคืนว่ะเฮ้ย ตะกี้เราเจอ นี่ไง เห็นป่ะ เฮ้ย อย่า อย่าเล่นดิ เฮ้ย อย่าเล่นหน้ารถดิ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เบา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  รถมันจะเสียหลัก เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ จะกลับบ้านก็นั่งดีๆ ใช่ใช่ มันมาเคาะ รู้อยู่แล้วมันมาอย่างนี้แหละ อ๋อ ทีเปิดไม่ติด อืม เฮ้ย บอกว่าอย่าเคาะดิ เฮ้ย มันสั่นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หมอนี่มันพูดไม่รู้เรื่อง โอ้ แล้วสั่นไม่พักเลย เฮ้ย เลิกสั่นดิ นั่งดีๆ สั่นอยู่นั่นน่ะ จะนั่งรถก็ไม่นั่ง เออ เอาน้ำมนต์มาราดดิ อ๋อ ถ้าไฟอะไรอะ ถ้าไฟไม่ติดให้วิ่งซ้าย อ๋อ แต่นั่นแหละ ก็พยายามสังเกตผิดปกติอยู่ เอ่อ ลิงก์โหลดอยู่ไหน เออ เดี๋ยวก่อน แซม แซมยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวก่อน ว่าจะรอ จะรอเล่นภาคสามอะ รอก่อนได้ปะ เกมนี้ให้เล่นสองคนกับเพื่อนเหรอ ทำไมอ่ะ มันเป็นเกมแนว horror ไม่ใช่เหรอ เล่นสองคนมันจะไปสนุกได้ยังไง ถูกปะ ไหนรอบนี้จะมีอะไรผิดปกติอีกไหม ตีห้าแล้วเนี่ย ใกล้รุ่งเช้าแล้วเนี่ย จะได้กลับบ้านสักที เอ้ย เอ้ย ถนน ถนน ถนนพัง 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 แน่นอนเลยรอบนี้วิ่งซ้ายชัวร์ รอไม่ได้แล้ว ต้องจบเดือนนี้ โอเค โอเค ได้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวอัพโหลดให้เลย เดี๋ยวอัพโหลดให้เลย เดี๋ยวอัพโหลดให้เดี๋ยวอัพโหลดใครมาท่องคาถาอะไรอยู่ได้ หลังรถเนี่ย มามาท่องคาถาอะไรเนี่ยเฮ้ย อนันตปัจชยเยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัพโหลดให้เอ้ยจะมาทำไมไปกูจะขับรถ โอ้ยมันบังหน้ารถกูทำไมเนี่ยกูไม่เห็นทาง เออเฮ้ยมาบังกูทำไมกูไม่เห็นทาง อ่ากูไปซ้ายกูไปซ้าย อย่ามาบังกู จะมองหน้ากูทำไมเนี่ย กูจะขับรถ อีบ้า เออรู้แล้วจะมาก็มาจะนั่งก็นั่ง เออหกโมงเช้าแล้วโอเครอด เออตบตบได้มาตบได้ปะทีนี้ก็ตบอะไรอยากตบเหมือนกันว่ะแม่งมาขวางหน้ารถเดี๋ยวตบหน้าสะบัดเลยเดี๋ยว <laughs> เออมันตบได้ปะถ้าตบได้ผมตบไปตะกี้ก็ อยากจะตบหน้าสะบัดเลยมันบังหน้ารถอ่ะโอ้คนเขาขับรถอยู่อ่ะ เออนั่งดีๆไม่ชอบอะชอบมาบังหน้ารถอะเป็นอะไร เฮ้ย เรานี่เหมือนจะเหมือนเจออะไรแปลกวะเนี่ย อันนี้จะเจอเปล่า ไหนดูซิตะกี้ ตะกี้มันไอ้ค่าในสะพานนี่มันพัง เนี่ยมันพังมันพังอยู่แล้วนะแต่เนี้ย อันนี้มันพังอยู่แล้ว เอ๊ะมันไม่มีอะไรแปลกๆเลยเหรอรอบเนี้ย คราวนี้มันไม่มีอะไรแปลกเลยเหรอ เออเป็นไปได้ มันไม่มีอะไรรอบเนี้ยเวอร์จัด เฮ้ยป้ายป้ายแปลกเปล่าวะ ป้ายเป็นมวยไทยเฉยเลยเฮ้ย บนบนเขาใช่ปะเห็นปะเห็นบนเขาอยู่ปะตะกี้อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งป้ายป้ายมันเปลี่ยนมาได้เป็นมวยมวยไทยเฉยเลยเว้ย น่าจะต้อง แล้วหกโมงเช้ามันยังทำไมหกโมงเช้าเป็นอย่างงี้วะ เนี่ยแสดงว่ารอบนี้ไปซ้ายซ้ายเหมือนเดิม ใช่ มันหกโมงเช้ายังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ มันจะถึงกี่โมงเนี่ย นี่ไงเจ็ดโมงเช้าแล้วโอ้ เจ็ดโมงเช้าแล้วโอ้โหอยากกลับบ้านแล้ว อ๋อเช้าเลยประมาณเหมือนกันเหรอโอ้โหแม่งยิ่งไม่เห็นป้ายเลยทีนี้ โอ้โหจะดูยังไงวะเนี่ย แล้วมันจะถึงจะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย ไม่มันท่วมท่วมบางพื้นที่ครับ แล้วเจ็ดโมงเช้าแล้วยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ ไหนมีอะไรผิดปกติวะเนี่ย <laughs> นั่นน่ะดิพระ พระแค่ประดับไว้เฉยๆมั้ง ไหนอะ คืออันนี้เราเราเจ็ดโมงเช้าแล้วนะ มันยังต้องมาเจออะไรอีกเหรอ ไหนตอนเช้าเช้ามีอะไรบ้างเนี่ย อืม นี่ไงอะไรเนี่ย มีป้ายป้ายเปลี่ยนไปนะ เออป้ายเปลี่ยนไป น่าจะไม่มีแล้วมั้งมัน มันเช้าแล้วอ่ะ เออมันเจ็ดโมงเช้าแล้วอ่ะมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ แต่หงุดหงิดอ่ะ หงุดหงิดจากไอ้ตะเกียไอ้ที่มันมาบังบังหน้ารถอ่ะ แม่งอยากจะต่อยหน้ามากเลยบังรถทำไมไม่เข้าใจเอ้า จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ จบละ แค่นี้เองเหรอ ใช่ <laughs> จบไวจัง เดี๋ยวยังเล่นยังเล่นไม่คุ้มเลย <laughs>